สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับหนุ่มน้อยอร่อยจินตนากับพวกเราทางช่องทาง Greenbuddy Channel ครับ โอ้โห วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว หลังจากห่างหายไปกันสักระยะหนึ่ง โอ้โห คิดถึงทุกคนเป็นอย่างยิ่งยวด วันนี้ผมหนุ่มน้อยอร่อยจินตนากลับมาพร้อมกับต้นไม้อันแสนสวยงามและสดชื่น เนื่องจากว่า Greenbuddy นั้นมีต้นไม้อยู่ พอสมควรต้นไม้บางต้นก็ไม่งาม ต้นไม้บางต้นก็ไม่โต จึงเกิดเป็นคำถามของเราทาง Greenbuddy ว่าทำอย่างไรให้ต้นไม้ของเรานั้น มีความสวยงามเจริญเติบโต และสดชื่นสดใส ได้ดีที่สุด และวันนี้ Greenbuddy ของเราก็จะมาทดลองการปลูกต้นไม้กับวัสดุสุด PREMIUM อลังการไฮโซที่เราหามาได้ในการนำมาเป็นส่วนประกอบในวัสดุปลูกต้นไม้ในวันนี้กันลองดูครับว่าจะได้ผลอย่างไร มีอะไรบ้างสำหรับวัสดุปลูกในครั้งนี้ลำดับที่หนึ่งก็คือหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ครับอ่า นี่คือหินภูเขาไฟนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นวัสดุปลูกของเราที่มีขายกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้มันจะมีอยู่เจ็ดเบอร์นะครับตัวนี้เราใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ อ่า มันจะเล็ก เกือบที่สุด ถ้าเล็กกว่านี้มันก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับมันจะมีเบอร์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เบอร์ศูนย์ ศูนย์เบอร์ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามและเบอร์ S เฉยๆกับ S ใหญ่ ทั้งหมดจะมีอยู่เจ็ดระดับนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมของวัสดุปลูกของเราในวันนี้นี่ใส่ไปเลย นี่หินภูเขาไฟนี้นะฮะ ประโยชน์ที่เราเอามาใส่ก็คือมันช่วยเก็บความชื้นนะครับเก็บน้ำทำให้วัสดุปลูกในกระถางนั้นทำให้อากาศผ่านได้เป็นไง ตัวแรกก็ว้าวแล้วนะครับ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ครับ ลำดับต่อมาก็ยังเป็นหินภูเขาไฟอยู่แต่เป็นไซส์ที่เป็นไซส์ศูนย์ สองจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยทำให้ภายในกระถางนั้นมี ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ให้เกิดช่องว่างความพรุนแต่ก็ยังมีคุณสมบัติเดียวกันก็คือเก็บความชื้นและให้อากาศไหลเวียนผ่านได้ในกระถางนะครับ เราก็ใส่ไปในอัตราหนึ่งส่วนเช่นเดียวกันครับใส่ไปเลยครับ ว่า ต่อมาก็คือ หินเพอร์ไลท์ครับผมมันก็คือหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าหินเพอร์ไลท์นี้ผ่านกระบวนการการนำไปเผานะครับจึงทำให้เกิดความเบาบางในตัวของมันมากขึ้น แต่คุณสมบัติหลักๆคือช่วยให้ดินที่เราเอาไปปรุงผสมกันกับวัสดุปลูกอื่นนั้นเกิดความร่วนมากขึ้น ไม่สามารถเก็บน้ำได้ดีเท่าหินภูเขาไฟปกติแต่ด้วยความที่ Greenbuddy วันนี้ต้องการจะทดลองใส่มันทุกอย่างใส่มันทุกอย่าง นี่คือหนึ่งในส่วนผสมของเราครับลำดับที่สามหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ครับ ลำดับต่อมาเจ้าสิ่งนี้ก็คือ vermiculite เป็นวัสดุปลูกที่ผลิตขึ้นมาโดยการทำให้ปลอดสารพิษ และก็เชื้อโรคต่างๆที่จะมากับวัสดุปลูกและตัวมันเองมีธาตุอาหารอยู่นะครับทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียม ก็จะอยู่ในวัสดุปลูกอันนี้อันนี้บอกเลยราคาค่อนข้างแรงกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมได้แค่นี้ สูงแค่นี้ใส่เข้าไปในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเช่นเดียวกันครับ มากเข้าไป ต่อมา สิ่งนี้ก็คือ peat moss ครับผม peat moss ทุกคนอาจจะคุ้นหูดีนะครับว่ามันคืออะไร peat moss ก็คืออินทรีย์วัตถุที่เกิดตามธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ทางผู้ที่เขาผลิตเนี่ยเขาก็จะเอามาทำให้มันกลายเป็นวัสดุปลูกชนิดหนึ่งที่มีความละเอียดกำจัดเชื้อโรคถ้าทุกคนคุ้นชื่อมันก็จะอยู่ในส่วนประกอบของการเอาไว้เพาะเมล็ดเอาไว้เพาะต้นอ่อนคนที่ทำพวกไม้ เป็นพวกผักเนี่ยก็จะนิยมใช้พวก peat moss เนี่ยในการเพาะเมล็ด ผักต่างๆ Greenbuddy ก็เอามาใส่ในวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราด้วยนะครับกระสอบหนึ่งก็ไม่แพงครับยี่สิบกิโลหกร้อยกว่าบาทสำหรับ peat moss ก็มีแบ่งขายเป็นถุงเล็กๆก็มีนะครับลองไปหาซื้อกันดูในส่วนของเจ้า peat moss นี้เราจะใส่แค่ครึ่งส่วนเท่านั้นตัวอื่นๆเราใส่มาในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยเมื่อเมื่อโดนน้ำมันจะแน่นนะครับผมลองดูก่อนนะเอาแค่ครึ่งส่วนก่อน peat moss ครับผม ลำดับต่อมาสิ่งนี้ก็คือเปลือกสนญี่ปุ่นครับมันก็คือเปลือกสนญี่ปุ่นที่ผ่านกรรมวิธี ทำให้เกิดการปลอดเชื้อคุณสมบัติของมันก็คือ การเก็บความชื้นในส่วนตัวของมันเองก็มีแร่ธาตุอาหารเช่นเดียวกันกับตัว peat moss และก็ตัว vermiculite อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งรู้จัก เพิ่งเอามาลองมาใส่ดูของดีๆ Greenbuddy จัดเต็มครับผมราคาค่าตัว สำหรับเจ้าเปลือกสนญี่ปุ่นนี้ ตกอยู่ที่ประมาณถุงละแปดร้อยบาทสำหรับถุงที่ซื้อมานั้นประมาณสิบกิโลใส่ลงไปในอัตราส่วนครึ่งส่วน เพราะว่ามันจะชื้นเกินไปและสุดท้ายหินภูเขาไฟนั่นเองครับแน่นอนว่ามันก็คือชนิดเดียวกันเพียงแต่อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันก็มีอยู่หลายไซส์หลายเบอร์หลายขนาดผมเลือกมาก็คือไซส์ S เล็กครับผมมันจะอยู่ เป็นวัสดุรองก้นกระถางครับคุณสมบัตินี่ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ นี่นะฮะ มันจะพรุนเลยนะฮะเบามากนะ ทำให้เกิดการระบายน้ำได้ดีในขณะเดียวกันมันก็เก็บความชื้นและเก็บน้ำเข้าไปในตัวมันด้วยต้นไม้ของเราก็จะไม่ขาดความชื้นและน้ำในการหล่อเลี้ยงครับผมทั้งหมดนี้ Greenbuddy จัดให้ครับผมกับวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกต้นไม้ที่สภาพไม่น่ารักเอาซะเลยนะครับเอามาเป็นหนูทดลองในการใช้วัสดุปลูกสุด PREMIUM เหล่านี้ในการทดสอบ คุณภาพของวัสดุปลูกทำให้ต้นไม้เรางอกงามได้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปเลือกต้นไม้กันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราได้ผสมวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาหาต้นที่มันไม่ค่อยงามเดี๋ยวเราจะลองเอา ไอ้ต้นเหล่านี้เดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าต้นไหนจะเป็นหนูทดลองของเราว่าวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราวันนี้จะได้ผลดีแค่ไหนนะครับ โอ้อันนี้ ตรงอ่างด่างสวยมากเลยนะ โอ้แต่ว่า ยังโอเคอยู่ มีอันนี้ละมั้งนี่นี่นี่ เอาต้นนี้แล้วกันครับไซโกเนียม Pink Spot นะครับดูลักษณะของใบแล้วจะแบบงิกงองอนะครับอยู่มานานแล้วโทรมๆเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปดีกว่าครับเอาไปลองเปลี่ยนกระถางกับวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราดูกันดูครับ เดี๋ยวผมดูมีอ่ามีนี้ อืม อ่าอันนี้อยู่มานานมากแล้วนะวัสดุปลูกเดิมของเขาก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ดินดินผสมปลูกสำเร็จที่เป็นดินก้ามปูนะครับสองอย่างเองนะ มีเศษเศษเพอร์ไลท์ติดมานิดเดียว มันก็งาม ได้แค่นี้กำลัง แทงยอดใหม่ด้วยต้นนี้ก็คือไซโกเนียมสตรอเบอรี่ไอซ์ครับผมเพิ่งมาเห็นก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะเอาต้นนี้ด้วยนะครับในการไปทดลองวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราในวันนี้ครับไปกันเลยครับ แน่นอนครับหลังจากที่เรา ไปได้ทำการคัดสรรผู้โชคดีมาในการทดลองกับวัสดุปลูกของเราในวันนี้ก็ได้มาจำนวนสองต้นถ้วนก็คือไซโกเนียม Pink Spot หนึ่งต้นซึ่งสภาพก็ ไม่ค่อยดูดีนักนะครับแล้วก็วัสดุปลูกเดิมก็มีแค่ดินผสมก้ามปูกับ มะพร้าวสับเท่านั้นเองนะครับและต้นที่สองก็คือสตรอเบอรี่ไอซ์ถึงแม้ว่าจะเพิ่งแทงยอดมาแต่ลักษณะแล้ว ใบมันช่างดู ไม่ค่อยสดชื่นเอาซะเลยวันนี้สองต้นนี้ก็จะเป็นผู้โชคดีในการได้มาลองทดสอบ ดินปลูกวัสดุปลูกที่เราปรุงขึ้นมาในวันนี้เราไปเริ่มกันเลยด้วยการผสมสัดส่วนทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่าลืมนะครับสัดส่วนทุกอย่างก็จะมี สัดส่วนดังต่อไปนี้ครับ ทวนกันแล้วก็มาเริ่มผสมกันเลยครับ โอเคเรียบร้อยดีแล้ว มาทำการ ย้ายกระถางกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเอาดินเก่าออกก่อนเดี๋ยวมาลองดูกันว่าระบบรากมันเป็นยังไงนะมันถึงแบบสภาพมันเป็นอย่างนี้นะโอเค อืมโอ้ นี่แหละครับผมโอ้โห ระบบรากแข็งแรงแล้วก็เดินสะดวกดีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า ตัวต้นมันไม่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สวยเอาซะเลยเดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนเป็นวัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราดูนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ เอส เล็กเนี่ยนะ เป็นตัวรองก้นนะครับใส่ลงไปเลย อ่าใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วย วัสดุปลูกสุด PREMIUM ของเราครับนี่ยังไง สุดยอดใส่ลงไปเลยครับนี่ จะสังเกตได้ว่ามันจะร่วนมากนะครับมันจะร่วนมากเลยนั่นคือเราพยายามที่จะให้ต้นไม้ของเรานั้นอยู่ในวัสดุปลูกที่ให้อากาศผ่านได้มากที่สุดเพราะว่าผมสังเกตว่าต้นไม้บางต้นที่ผมปลูกไปโดยใช้วัสดุปลูกเดิมมันทำให้เวลาเราปลูกไปนานๆเนี่ยเวลาเรารดน้ำทุกวันทุกวันเนี่ยครับวัสดุปลูกอ่ะมันจะค่อยๆทับถมแน่นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นทำให้รากค่อยชัยไปแล้วก็อากาศมันผ่านในกระถางในวัสดุปลูกได้น้อยลงทำให้ต้นไม้ไม่งามผมเลยจึงอยากจะลองพิสูจน์ตรงนี้ด้วยวัสดุปลูกสุด PREMIUM มีอันไหนดีอันไหนว่าเจ๋งมาอยู่ในวัสดุปลูกในถาดนี้ครับมาลองกันดูนะครับ เอาละครับ ผ่านไปสำหรับหนึ่งต้นสำหรับไซโกเนียม Pink Spot ต้นนี้เดี๋ยว เราจะมาติดตามผลงานของวัสดุปลูกสุด PREMIUM กันดูว่ามันจะช่วย หรือทำให้ต้นไม้ของเรานั้นดีขึ้นได้แค่ไหนนะครับในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ต้นที่สองเลยครับ เอาละครับลำดับต่อมาก็ถึงคิวของต้น Strawberry Ice นะครับก็เป็นไซโกเนียมเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาลองดูในกระถางกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับอ่าพอถอดกระถางมา วัสดุปลูก รองก้นก็โอเคนะเป็นสูตรหินภูเขาไฟเหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่าทุกคนมาดูนะ ดินเลยครับดินโอ้โหดินเหนียวเลย รากนี่คือตรงนี้ไม่มีเลยนะรากมันจะออกข้างๆกระถางไปเพราะว่ามันมาไม่ได้นะเพราะว่ามันมันไม่ร่วนนะครับมันเป็นดินที่มันชัยไม่ไหว นะครับแล้วก็เวลารดน้ำมันก็คงจะน้ำไม่ระบายอากาศไม่เข้าแต่ว่ารากก็เดินรอบกระถางเอาตัวรอดได้นะครับอ่านี่แหละครับ คือต้นสตรอเบอรี่ไอซ์ที่ผมแกะออกมาจากกระถางนี้นะครับ แต่เห็นว่าระบบรากก็ไป ได้อย่างดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนที่เราแกะเราก็เห็นกันแล้วว่ามันไม่ได้ไป อย่างนี้นะครับ มันไป ข้างๆกระถางเพราะวัสดุปลูกเนี่ยมันเป็นดินเหนียวครับ อยากจะลองทดลองวัสดุปลูกดูว่าจะทำให้มันงามกลับขึ้นมาได้ดีแค่ไหนนะโอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางกันเลย ในในขณะที่ในขณะที่ทุกคนทำการเปลี่ยนกระถางแน่นอนว่ามันมีทั้งศัตรูพืชนะทั้งโรคภัยแล้วก็แมลง หลายๆ คนอาจจะต้องลองหาตัวยาที่เป็นตัวยากันเชื้อรา หรือตัวยาที่กันแมลงเอามาหยอดหยอดผสมในขั้นตอนการปรุงดินดู ก็ลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่วัสดุปลูกกันครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับต้นสตรอเบอรี่ไอซ์ ในการเปลี่ยนวัสดุปลูกสุด PREMIUM ต้นที่สองของเราครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ การระบายน้ำของวัสดุปลูกเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วอ่า ตอนนี้ผมก็มาทำการรดน้ำต้นไม้รดง่ายๆเลยจากสายยางเลยนะ เป็นการ test อ่ะลองดู หยดติ้งๆเลยโอ้โหไม่ต้องกลัวน้ำขังทำให้รากเน่าเลยนะแต่ ถึงน้ำไหลอย่างนี้นะครับนี่ที่ก้นเนี่ยแต่ความชื้น ก็ยังอยู่ในวัสดุปลูกของเรานะโอ้เยี่ยมไปเลยครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นอย่างไรกันบ้างกับต้นไม้สองต้นที่เรานำมาฟื้นฟูความสวยงามและการเจริญเติบโตของเขาจากวัสดุปลูกสุด PREMIUM ที่เรานำมาในวันนี้แล้วเราค่อยกลับมาติดตามผลงานกันในครั้งต่อไปอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่งภารกิจของผม ในการดูแลต้นไม้ของ Greenbuddy แห่งนี้หวังว่าทุกคน จะลองนำสูตรดินผสมเอาลองไปผสมปลูกและปรุงดินกันดูนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ของช่อง Greenbuddy Channel ได้นะครับสำหรับผมวันนี้หนุ่มน้อยอร่อยจินตนาขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบใหม่กับช่องทาง Greenbuddy Channel ครับผมกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ